สวัสดีค่ะมุตา สวัสดีค่ะต๊อบ อ่ะโอเคคาบนี้โฮมรูมนะคะ ไม่ประมาณสิบนาทีที่จะพูดนะคะ มีเรื่องแจ้งให้ทราบวันนี้จะมีอยู่สองเรื่องนะลูกนะ มีอยู่ประมาณสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกเลยนะคะ เดี๋ยวคาบลูกเสือวันนี้นะคะ ในคาบลูกเสือวันนี้ เราจะเข้าร่วมกิจกรรมอบรม นะคะ อบรม อบรมเกี่ยวกับเรื่องอะไร อบรมเกี่ยวกับเรื่องการบูลลี่จำได้ที่เราเคยอ่าวาดรูปประกวด จำได้ไหมคะ จำได้ใช่ไหม เพื่อนของเราที่ส่งมีทั้งหมดสามคนของมหนึ่งทับสอง ทั้งสามคนได้รางวัลนะลูก แต่ได้ที่เท่าไหร่เดี๋ยวเรารออีกทีนึงว่าจะแจ้งว่าได้ที่เท่าไหร่นะคะ มีเงินรางวัลให้ เพื่อน onsite ไม่ส่งกันเลย มีแต่เพื่อนออนไลน์สามคนที่ส่งมีข้าวหอม มีวิว แล้วก็มีจ๋า สามคนเท่านั้น ที่เหลือไม่มีใครส่งเลย เป็นกิจกรรมที่เราให้หนูร่วม เพื่อตามตามความสมัครใจของหนู แต่ว่าหนูไม่ได้ทำอ่ะ อันนั้นก็แล้วแต่นะคะ บอกแล้วว่ามีรางวัล ย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับนักเรียนที่เพิ่งเข้ามาที่เป็นออนไลน์นะคะ การเรียนโฮมรูมคาบโฮมรูมเราจะต้องเข้ามาเจอกันในวันจันทร์และวันพฤหัส ในทุกวันจันทร์และวันพฤหัสตอนแปดโมงถึงแปดโมงสิบนาทีนะคะ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์และวันพฤหัส ขอเวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นที่หนูจะต้องตื่นก่อนเวลานิดนึง เพื่อเข้ามาหามิตรหน่อยนะคะ เราได้คุยกันนี่เลย กิจกรรมเรื่องการ บูลลี่นะคะ เดี๋ยวสำหรับนักเรียนออนไลน์นะคะ ฟังอีกครั้งหนึ่งนักเรียนออนไลน์นะคะ เวลาเข้าซูม เดี๋ยวมิสส่งลิงก์ไปแล้วเมื่อกี้ ส่งเข้าไปในกลุ่มของนักเรียนและกลุ่มของนักเรียน นักเรียนมหนึ่งทับสองอะค่ะ ส่งเข้าไปแล้ว ดังนั้นจะไม่มีใครบอกว่าเข้าเรียนลูกเสือไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมิสจะเช็คจากตรงนั้นเลย เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวมิสก็จะเข้าเหมือนกันนะคะ เข้าซูมเหมือนกัน ขอให้หนูตั้งชื่อในการเข้าหนึ่ง เขียนไว้ก่อนเลยมหนึ่งทับสองและก็ตามด้วยชื่อของเรา อย่างเช่นมหนึ่งทับสองมุตาอะไรหนูนามสกุลอะไรหนูก็เขียนลงไป เข้าใจนะคะ ไม่เขียนแค่ชื่อเล่นเฉยๆ ให้มีชื่อจริงด้วย เข้าใจนะคะมหนึ่งทับสองแล้วตามด้วยชื่อของเราตามเวลาเลย สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีจนถึงเที่ยง สิบสองนาฬิกาจุดห้าห้านาทีอะลูกเราจะอบรมใน อบรมให้ความรู้เกี่ยวกับการบูลลี่ด้วยวิดีโอนะคะอันนี้จะเป็นวิดีโออันนี้ก็จะเปิดวิดีโอก่อน ต่อไป สิบสองนาฬิกาจุด ศูนย์ห้าถึง สิบสองนาฬิกาจุดสองศูนย์ประมาณสิบห้านาทีหลังจากนั้นก็เป็นการแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมตามห้อง ตอนช่วงแรกอะค่ะเราจะได้เข้าโดยการที่ทำไมถึงให้เขียนห้องเพราะว่าเราจะเข้าตั้งแต่มัธยมต้นทั้งหมดเลยก็คือมหนึ่งมสองมสาม ดังนั้นหนูต้องเขียนชื่อให้ชัดเจนหนูเขียนแค่ชื่อผู้อบรมเขาไม่ทราบนะคะว่าหนูอยู่ห้องไหนเพราะคนที่อบรมให้หนูไม่ได้อยู่ไม่ได้เป็นครูในโรงเรียนเรานะลูกจะเป็นคุณจะเป็นอาจารย์จากโรงไอ้ มหาลัยรังสิตอ่าใช่มรังสิตของเราตรงนี้เลยนะคะจะเป็นอาจารย์จากมรังสิตเป็นคนอบรมให้นะคะดังนั้นเขียนชื่อเขียนห้องก่อนมหนึ่งทับสองแล้วตามด้วยชื่อของเราชื่อจริงนะคะ ต่อไป มันจะเสร็จตอน สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีอันนี้น่าจะเป็นสิบสองนาฬิกาน่าจะไม่ใช่สิบเอ็ดเพราะเวลาน่าจะไม่ย้อนกลับถึงสิบสองนาฬิกาสามสิบห้านาทีก็คือหมดเวลาของเราอะค่ะก็จะเป็นวิดีโอเหมือนกันแล้วก็สรุปกิจกรรมใช้เวลาห้าสิบนาทีในคาบที่เราเรียนนะคะ ประมาณนี้เลยนะลูกถ้าสมมุติว่าในขณะที่หนูทำกิจกรรมอยู่แล้วซูมของเราตัดก่อนของนักเรียนออนไลน์ให้หนูลองเข้ามาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วทำกิจกรรมให้จบเวลาที่กำหนดไว้เพราะว่าซูมของเราน่าจะได้แค่ประมาณสี่สิบนาที อ่ะประมาณนี้มันอาจจะมีการตัดไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไงนะคะอันนี้คือเรื่องแรกที่อยากจะแนะ ประชาสัมพันธ์ว่าให้หนูเข้าวันนี้นะคะออนไลน์ทุกคนนะลูกนะมุตาปั้นหยาต๊อบแล้วก็กันกวีที่เข้ามาอยู่ตอนนี้นะคะ ต่อไปอีกเรื่องนึงอันนี้ เป็นกิจกรรมคริสต์มาสอันนี้ย้ำมาตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคะให้หนูแต่งกาย ธีมชุด อ่าคริสต์มาสของเราน่าจะเป็นสีเหลืองเอ้ยไม่ใช่เหลืองสีแดงสีเขียวแล้วก็สีขาวมีสามสีนะคะ หนูจะใส่เขียวนี้ก็ได้นะลูกบางคนอาจจะบอกว่าหนูขอใส่เขียวลูกเนตรนารีของหนูได้ไหมได้ถ้าหนูอยากใส่มานะคะอ่ะเป็นธีมไม่ผิดลูกเราก็มีแดงเหมือนกันอ่ะได้ ส่วนนักเรียนออนไลน์ก็แต่งได้นะคะหนูจะใส่อะไร อยู่ที่บ้านท่อนบนหนูอาจจะเป็นธีมคริสต์มาสแต่ท่อนล่างหนูอาจจะเป็นธีมอื่นก็ไม่มีใครว่านะลูกได้เหมือนกันนะคะแต่ไม่ใช่ว่า หนูแต่งแล้วแต่หนูไม่เคยเปิดกล้องให้คุณครูท่านไหนได้เห็นเลยอันนั้น ก็นะหนูช่วยเปิดกล้องให้คุณครูเห็นนิดนึงก็ดีนะลูกนะ เวลาเข้าเรียนนะคะอีกอย่างหนึ่ง ฝากนักเรียนออนไลน์เลยนะคะ เข้าเรียนขอความร่วมมือว่าเข้าเรียนให้ตรงเวลานิดนึงนะคะ ไม่เข้ากลางคาบ จากที่เคยสังเกตมาจะมีเข้าแบบกลางคาบ หรือไม่ก็อีกประมาณสักสิบนาทีสุดท้ายของซูมที่มันกำลังจะตัด แล้วหนูก็เข้า หนูเข้าเวลานั้นหนูก็ทำอะไรไม่ทันเพื่อนนะลูก อาจจะเรียนไม่ทันเพื่อนด้วย ดังนั้นฝากตรงนี้อีกนิดนึงนะคะสำหรับนักเรียนออนไลน์ แล้วก็เรื่องการพูดนะคะ เรื่องการพูดเข้าเรียนแล้ว ฝากออนไลน์นิดนึง หนูเป็นคนไทยนะลูกเนาะ เราเวลาเจอกันเราทักทายกันไหมคะ อ่า เราทักทายกัน เหมือนนักเรียนออนไลน์เข้าซูมมาหนูก็สามารถทักทายคุณครูประจำวิชาหรือคุณครูประจำชั้นของหนูได้เลยว่า สวัสดีค่ะมิส สวัสดีครับมิส แค่นี้เองลูก มันน่าจะไม่ยาก เปิดไมค์เข้า เปิดไมค์นิดนึง ไม่ถึงสิบวินาที เปิดปุ๊บ เข้ามาสวัสดีคุณครูให้เสร็จก่อน ไม่ใช่หนูเข้ามาแล้วหนูทำตัวแบบตัวนิ่งๆ คุณครูเรียกก็ไม่ตอบ คุณครูถามก็ไม่เปิดไมค์ถามยังไง สมมติ เต้อยู่ไหมคะเต้ เนี่ยอ่ะ นิ่ง เต้ เต้อยู่ไหมคะ เต้เปิดไมค์หน่อยได้ไหมลูก อ่ะ คุณครูจะเป็นประมาณนี้ เต้ครับ อ่า นั้นเดี๋ยวไม่เต้ไม่อยู่นั่นหรอกครู เดี๋ยวมิสขอเปลี่ยนนะคะ อ่า การอยู่ไหมคะ เราก็จะต้องเป็นแบบนี้ คุณครูทุกคนเขาอยากได้ยินเสียงหนู อยากรู้ว่าหนูเข้าใจในสิ่งที่หนูเรียนหรือเปล่า ดังนั้นฝากตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เข้ามาแล้วทำความเคารพคุณครูเขาหน่อยนะลูกนะ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ หนูเปิดกล้องมาก็ได้ แล้วยกมือไหว้ก็ได้ ถ้าหนูไม่อยากที่จะเปิดไมค์ ยกมือไหว้ตามปกติที่เราทำอะค่ะ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานลูก มันน่ารัก มันเป็นพื้นฐานของเรา ฝากตรงนี้นิดนึง เพราะจากที่เคยสังเกตหลายๆวิชาที่เวลามิดนั่งอยู่ในห้อง ก็จะเห็นว่าหนูนิ่ง หนูจะไม่เปิดไมค์ หนูจะไม่ทักทายคุณครู หนูเข้ามาแล้วหนูก็ทำตัวนิ่งๆ เงียบๆ บางครั้งคุณครูเขาไม่รู้เลยว่าหนูนั่งเรียนอยู่หรือเปล่า หรือว่าหนูกำลังทำอะไรอยู่นะคะ ดังนั้นฝากนิดนึง เข้าใจใช่ไหมคะ มุตาปัญญาต๊อป อ่า
เข้าใจค่ะ
อ่า มุตาเข้าใจ คนอื่นล่ะคะ ปัญญาต๊อปกันเข้าใจไหมลูก
เข้าใจค่ะ
เข้าใจ
เข้าใจครับ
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 โอเคครับ อ่ะ ตามนี้นะคะ มีสองเรื่องวันนี้เรื่องการบูลลี่นะคะ ให้เข้าในคาบลูกเสือของเราเลย ไม่ต้องเข้าลิงก์ของมิตรนะคะ เพราะเดี๋ยวมิตรจะเข้าอบรมเหมือนกันนะคะ พร้อมกับเพื่อนนักเรียนออนไซต์นะลูกนะ เดี๋ยวเราเจอกันนะคะ ในการอบรมในเรื่องของการบูลลี่วันนี้นะคะ ในคาบลูกเสือ เดี๋ยวมิตรจะเช็คชื่อจากตรงนั้นนะคะ ว่าใครเข้าเรียนหรือไม่เข้าเรียนนะคะ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนี่เลย เรื่องการแต่งกาย อันนี้แล้วแต่ความสมัครใจของหนู เผื่อนักเรียนออนไลน์บอกว่าหนูไม่สะดวกเปิดกล้องให้เห็นเลย อ่ะไม่เป็นไรนะคะ อันนี้เป็นการประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ ต่อไป เดี๋ยวมิจะปล่อยให้หนูไปเรียนนะคะ รอเรียนของ teacher teacher มารออยู่แล้ว เมื่อกี้ฝากแล้วนะคะว่าเข้ามาให้ทักทายคุณครูเขาหน่อย จะเป็นคุณครูไทยหรือ teacher ก็หนูก็ good morning จะ good อะไรของหนูก็ได้ จะ morning จะ afternoon ของหนูตอนเที่ยงตอนเย็นของหนู ก็แล้วแต่นะคะ แต่ขอให้พูดนิดนึงนะลูกนะ โอเคนะคะ สวัสดีนะคะ เดี๋ยวเจอกันในคาบลูกเสือนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก